เอาละครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างดีนะ กลุ่ม True นะครับผมจับมือกับ Google ประเทศไทยนะครับเคลื่อนสะอ่านว่าสา Samart นะครับผมไม่ใช่ Smart นะ Samart นะครับผม Skill ร่วมมอบทุนการศึกษา Upskill ดิจิตอลเพื่อคนไทยนะครับผมวันที่ ห้า จนถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้จำนวนจำกัดนะครับผมวิธีการก็กดเข้าไปในลิงก์นะให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะมีรายละเอียดขอทุนเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมและหลักสูตรเป็นหลักสูตรออนไลน์ e-learning นะครับผมร้อยถึงสองร้อยชั่วโมงนะครับคุณสามารถเข้าไปร่วมกับเขาได้สิทธิประโยชน์มากมายที่จะได้รับนะครับผมแล้วก็เป็นโอกาสส่วนหนึ่งที่เข้าสู่ community นะครับผมคุณสมบัติก็คือฟังอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ระดับหนึ่งนะครับผมแล้วไม่จำเป็นต้องมีคุณวุฒิทางการศึกษาหรือประสบการณ์ใดๆโดยเฉพาะนะครับผมซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าไปร่วมได้นะครับผมสามเดือนถึงหกเดือนนะระยะเวลาหลักสูตรนะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็คิดว่าผมคิดว่าค่อนข้างจะดีนะครับผมในระดับหนึ่งนะที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสส่งไปนะครับร่วมร่วมลุ้นนะครับผมถึงแม้อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นใบรับรองอาชีพนะครับผมที่เป็นโค้ดนะครับผมซึ่งคุณสามารถเข้ามาดูได้ใน Certificate นะครับผม สามารถกดเข้าไปอ่านได้นะครับข้อมูลเพิ่มเติมว่าคุณชอบแนวไหนนะครับผมการตลาดดิจิตอลอีคอมเมิร์ซวิเคราะห์ข้อมูลนะครับผมอ่า digital analysis นะครับผมสนับสนุนด้านไอทีนะครับผมจัดการโครงการนะครับผมหรือการออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้หรือ ยู เอ็กซ์ นะครับผมหรือก็คือตัวออกแบบหน้าจอนะครับผมที่เข้าไปถึงก่อนโปรแกรมนั้นๆนะครับผมหรือแอปพลิเคชันนั้นๆนะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับผมคุณสามารถเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็วิธีการในการสมัครนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะอีเมลนะครับผมแล้วก็ concern นะครับให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะมีรายละเอียดบางส่วนที่คุณต้องไปตอบนะข้างในนะอันนี้ผมขอไม่เปิดเผยนะครับเพราะมันมี English Test นะครับผมแล้วก็มี Type นะครับผมที่ถ้าคุณใช้ True Move H SIM Card นะคุณก็สามารถที่จะมีโอกาสพิเศษสำหรับตัวคุณด้วยนะครับผมแล้วก็ General Information ที่เป็น Information ที่ปกติธรรมดาทั่วไปหรือถ้าคุณไม่เข้าใจจริงๆคุณก็สามารถคลิกขวาและ Translate ไทยได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากจนเกินไปนะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ลองมาสมัครดูได้นะครับผมแล้วผมคิดว่านี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับผมที่ True นั้นได้ผลักดันนะครับถึงแม้ผมจะไม่ได้เข้ารอบลึกๆนะครับผมของ True นะครับ <laughs> ใช่ไหมครับ เฮ้ย <laughs> โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมป้อมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจสวัสดีครับ